สวัสดีคนนะครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับผม พี่เพชรขนอะไรแต่เช้าเนาะนี่ แต่งตัวรอพร้อม
โอ้ มื้อนี้ วันนี้วันดี
วันนี้แต่งตัวรอแต่เช้า มาด อีหยังเนี่ย
วันนี้วันดีวันนี้วันดี เราจะปล่อย เอ็ม วี ของเรา
โอ้เขาจะไปออกงานบ่ยังไงนี่
ของพี่เบียร์ แมน
โอ้โห
จัดเต็มเลยวันนี้
กีตาร์สองตัว
ใช่สามสาม
สามตัวมันมีไฟเนาะขีไฟอะไรบ่ได้ไอ้เนี่ย
เครื่องเครื่องปั่นไฟเรามีอยู่เด้
อ๋อเออแม่นแม่นคือมันไฟ
อืม
ต้องมีปลั๊กไฟยาวตัวหนึ่ง
มี
แล้วก็กีตาร์
อืมเดี๋ยวจะได้เตรียม
กีตาร์ ขาขาตั้งอยู่ห้องเบียร์ขาตั้งนี่เบียร์มาให้ นี่นะครับ โอ้คือตื่นแต่เช้าแท้เราอาบน้ำแล้วเรียบร้อย แต่งตัวเรียบร้อย
อาบ น้ำเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห นะครับนี่ ตู้กีตาร์ ลำโพง ลำโพงน้อยๆเล่นเพราะอายะอายะเท่าไหร่พี่น้อง กับบรรยากาศเช้าๆนะครับผม ไปไปชี้เอานี่ไปนำดีกว่า เอาขาตั้ง ขาตั้งมันอยู่เทิงบ่ขาตั้งเบียร์ นี่ขาตั้ง นี่ขาตั้งลำโพงเบียร์ นี่ครับ ไอ้บ้านระบังนึงนะ อ๋อแล้ว ไม่ครับตัวตัวนั่นแหละไอ้
ที่ดำปะ
โมแมนอีกตัวหนึ่ง
อีกจุดหนึ่งปะ
แมนไอ้ อันนี้ไม่ไม่เชื่อมกับตับตู้ไว้เด้ เตรียมไม้เรียบร้อย นะครับ
แม่นปะ
แม่นครับตัวนี้แม่น
ดี
อ๋อ <laughs> ให้ออกงานหมดไปไปฉลองของน้ำใหม่
แม่นฉลอง
บ้านเอื้อหนูนา
ฉลองบ้านที่หนึ่งนะ
นะครับเพราะว่าเรายังไม่อันนั้นเลยเราต้องแบบทำให้บ้านพี่นาแบบมีความสุขแล้วก็มีเสียงเพลง คนเฮาเนี่ยต้องมักม่วนจะมีเสียงเพลงเด้นะครับเพื่อ ทำให้บรรยากาศแบบเราอยู่ เราต้องมีความสุขนะครับเราต้องไม่ทุกข์กับตรงที่เราอยู่นะครับ กีตาร์ คาห้องด้วยก็มี นะฮะ นี่ครับ บรรยากาศวันนี้ก็แบบโอ้โห ยอด ต้องไปดูพี่นกก่อน พี่นกกำลังทำอะไร โหลดได้ไหมไอ้ มันกำลังโหลด โอ้ ทีแล้วแล้วล่ะ อีกประมาณสามสิบนาทีแล้ว
ทำไมมันโหลดช้าจัง
โอ้ของพี่ก็ช้ามคืนนะเกือบชั่วโมงหมูของเจ้านะ
บอก
อืม
บอกค่อยรับก่อนเจ้าถ่ายคลิปค่อยเพื่ออะไรเนี่ย
ไม่จะถ่ายเอาลงให้หมดแล้ว พี่นกทำอะไรครับเนี่ย
ทำกุ้ง
ทำกุ้ง ทำน้องกุ้งมา
ทำกุ้ง
ปอกกุ้ง อ๋อ ไม่เห็นเวียกแล้วหรอบ่ไอ้
นะ
เห็นเวียกแล้วละ
เออ
อาบน้ำละ
ยัง
<laughs> เอาเขาก็ได้สาวเข้านี่แกงไม่อาบน้ำ อืม แกงไม่อาบน้ำเด้
หนาว หนาว
หนาว
<laughs> เนาะแต่มื้อนี้หนาวเด้เมื่อวานนี่หนาวตอนเช้านี่ เมื่อวานบ่ปานใดเนาะแต่ว่ามื้อนี้หนาวแฮง
ไม่หนาวดอก แค่เย็นเย็น
มื้อนี้ อืม วันนี้หนาว นะครับโอ้ไอ้อะไรก็แกะกุ้งพี่น้อง พี่นกมีความสามารถหลายๆอย่างนะครับทุกคน ยังโสดเด้อ โสดไหมโสดปะ
สด
โสดโสดลูกหนึ่ง นะโสดลูกหนึ่ง
เห็นว่า
สดจริงๆ
โสดจริงๆ
โสดจริง
นะครับ เบียร์บอกเลยว่า พี่นกนี่ขยันนะครับทุกคนขยัน ขยันแล้วก็อดทนเฮ็ดได้หลายอย่างครับพี่น้อง นะครับอันนี้เบอร์ย่องอันนี้เบิ่ง เราดูแลแม่ดีเด้น้อยพาแม่ไปอันนั้น ไปทุ่งไปหน้าแล้วก็พาไปแม่นบ่ล่ะ แล้วก็กรีดยางด้วยตื่นแต่ตีสองครับไปกรีดยางทุกวัน นะครับ
จะตามพี่นกไปสักวันเดี๋ยวก่อน
ไปไหม
ไป
แรงไปไปน้ำบ่ไอ้ไปกรีดยางน้ำน้ำบ่แรง มาสวนหน่อยเด้อ
ได้ไป
ไม่ได้ไป
มา
อื่น
อื่นละ
รถรถรถยางไอ้ขาย
อ๋อ มีเอารถเบียร์ไปพาไปขายก็ได้ แต่แบ่งเบียร์คนละครึ่งเลย
อืมเนาะแบ่งคนละครึ่ง โครงการคนละครึ่งพี่นก
อ่า เออน้องน้ำมาแล้วบ่แต่ยินเสียงมาพี่โยนาก็มาแล้ว โอเคทุกคนได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมครับผมสวัสดีครับ